คุณหมอจ้ะ ระวังจระเข้แวะมากัดแข้งกัดขาเอาอ่ะก้าวก้าวขึ้นสูงบนหน่อยครับก้าวขึ้นสูงบนหน่อยแล้วขึ้นมาอีกนิดหนึ่งขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วว้าวแม่คุณหมอเราเก่งเหลือเกินครับผมแม่สั่งจระเข้หยุดก็ได้ด้วยนะฮะ ระวังครับระวังด้วย โอ้โหนะครับโบบะกันเลยทีเดียว เอาละผมเพื่อไม่เสียเวลาเรามาชมโปรแกรมแรกฉากแรกกันเลยดีกว่าครับโปรแกรมแรกฉากแรกนี้เดี๋ยวหมอเราจะจูบปากจระเข้ตัวนี้ให้ดูครับ Let me look at here first, look big one first. I have program number one, he will mouth to mouth. Slide to kiss a crocodile. Ready your camera, you can take photo anytime. Mouth to mouth, slide to kiss a crocodile. เดี๋ยวหมอเราจะเข้าสู่จุดสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยคุณหมอพร้อมหรือยัง พร้อมแน่นะ โอเค พร้อมแล้วตัดสินใจไม่รอช้านับ one two three let's go Kissing wow welcome to the crocodile show. เอ๊บโอ้ยแม่รสชาติที่จูบเป็นยังไงบ้าง